จอยก็จะเหลือนี่จ้ะ อันนี้ อันนี้เก็บไปเลย โตละ ลูกนี้อุ้ย ลูกนี้โตแล้วจ้ะ นะเนี่ย เก็บไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เข้าสวนอีกตามเคยจ้ะ ฝนก็ตกแต่ว่าก็ตกไม่หนักเนาะ วันนี้จอยก็จะมาเลือกเก็บมะเขือบางส่วนจ้ะทุกคน เพราะว่า มะเขือบางส่วนก็พร้อมที่จะเก็บเอาไปกินได้แล้วเนาะ แล้วจอยก็มารดน้ำผักอยู่ในบ้านผักอุโมงค์อันไหนที่ไม่ถูกฝนนะจ๊ะ จอยก็มารดแล้วก็จะมาเก็บพวกมะเขือข้างนอกด้วย มันเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะทุกคนนะ ผักก็จะไม่ผักก็จะเริ่มไม่โตแล้วทุกคน มันก็อย่างนี้แหละจ้ะ ปลูกผักที่ต่างแดน จอยจะเลือกเก็บ ลูกไหนที่แบบไอ้นั่นเก็บได้อะจ้ะ ต้องต้องเก็บอย่างนี้นะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม หนามเยอะ เออ หนามมะเขือเยอะ มะเขือนี่ก็โอ้ยหนาม อันไหนที่ยังไม่เก็บก็จะเอาไว้ก่อน ทุกคน อันนี้ลูกแฝดจ้ะ นี่ ลูกโตๆก็มีหลายหลายลูกอยู่พูดถึงอะ บางอันก็ยังไม่พร้อมเก็บนะทุกคน นี่ บางอันก็ยังไม่พร้อมเก็บ บางลูกอะนะเนี่ย อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะเขือตอแหลจ้ะทุกคน เริ่มเก็บได้ แต่มะเขือเปราะ หยาดทิพย์จอยจะเอาไว้ก่อนจ้ะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันยังไม่พร้อม ไอ้มะเขือคางกบจะเก็บไปอยู่จ้ะ บางท่านบอกว่าทำไมไม่เก็บไปทีเดียวให้หมดเลยน้องจอย บางทีมันยังอ่อนอยู่จ้ะทุกคนนะ มันยังไม่พร้อมที่จะเก็บไปหมด นี่ ได้เยอะอยู่นะ เห็นดูต้นนี้ ต้นนี้ก็พอมีนะนั่นอุ้ยหนามเพื่อนๆเลย หนามเยอะ นี่ ลูกใหญ่อยู่จ้ะ นี่ ลูกพอกิน กรอบหวานแน่จ้ะทุกคน นี่ นี่ใส่กับใส่ตะกร้าเลยจ้ะ นี่ นี่เก็บไป นี่จ้ะ ยังไม่เก็บไปหมดนะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกเก็บไปให้หมดเลย ไม่ไม่หมดจ้ะ เก็บ เอาไว้ให้เขาโตอีกสักนิดนึง นี่ทุกคนเอ้ย นี่ก็เก็บได้ หนาม หนามมันปักมือ แทงมือนี่ ลูกเบ้อเร่อเลย อันไหนยังไม่ยังไม่พร้อมเก็บก็ยังไม่เก็บนะคะ เลือกแต่ลูกแบบใหญ่ๆอย่างนี้ มะเขือตอแหลนี่ถือว่าได้กินอยู่นะนี่ได้เยอะอยู่นะนี่ ดูทุกคน ถือว่าได้เยอะอยู่ อันนี้ยัง ยังยัง นี่ อันนี้ยังยังยังไม่อันนี้เพื่อนๆยังแบบว่ายังไม่พร้อมกิน นี่อย่างนี้โอเคอยู่ เอาไว้ก่อน ดูใต้ก้นเขาแล้วอะ เขายังไม่พร้อม นี่จ้ะอันนี้เหลือเยอะอยู่ ดูต้นนี้สิ นี่ นี่ยังอันนี้ยังจ้ะ อันนี้ได้ละนี่ อันนี้ก็ อ่าลูกนี้ได้ ได้ อันนี้โอเคจ้ะนี่ ทุกคน ก็จะประมาณนี้ อันนี้ตัดไปเลย นี่ นี่ทุกคน นี่จ้ะ นี่ จอยก็จะเลือกเก็บลูกที่มันโตสมควรที่พร้อมที่จะเก็บได้นะทุกคนนะ ลูกไหนอ่อนมากจอยก็ไม่เก็บจ้ะ เอาไว้ให้เขา โตอีกสักนิดนึงอะจ้ะทุกคน ที่แรกจอยว่ายังจะไม่เก็บไอ้มะเขือเปราะหยาดทิพย์ เผอิญมันลูกนี้มันสมบูรณ์แล้วจ้ะ จอยก็เลยเก็บไปเลย จอยก็จะไปเก็บมะระในบ้านผักอุโมงค์จ้ะทุกคน มาดูซิว่ามันโตยัง แตงในนี้ก็เริ่มโตแล้วจ้ะทุกคนนะ มีหลายลูกอยู่จ้ะ แตงกวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณสิบกว่าลูกอะจ้ะ นะ เริ่มโตแล้ว จอยจะตัดมะระลูกนี้ไปทุกคน นี่ จะตัดมะระลูกนี้ไป ลูกนี้ยังจะยังอ่อนอยู่ มะระก็มีประมาณสี่ลูกอะจ้ะทุกคนนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินทันหน้า หน้าหนาวไหม นี่จอยจะตัดลูกนี้ไปทุกคน มันแก่แล้วนะนี่ มีลูกเดียว พริกก็เริ่มงามจ้ะ อ่า ใส่ไอ้นี่ไป นี่ นี่พริกก็งามอยู่จ้ะ ปีนี้จอยได้กินพริกเขียวเลยจ้ะทุกคนเนาะ ไม่ได้กินพริกแดง เพราะว่าเนาะ มันไอ้นี่ทุกคน อากาศมันหนาว นี่ ในนี้มีอยู่สามต้นจ้ะพริก นี่มาละ เหลืออีกลูกหนึ่ง แล้วก็นู่น อีกลูกหนึ่งนี่ ห้อยอยู่นี่ ลูกหนึ่ง แล้วก็ลูกนี้ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าลูกนี้นะ เพราะว่ามันลงทรงสีเหลืองๆเพื่อนๆ แล้วก็กำลังติด อันนี้ก็ แตงกวาจ้ะ แตงกวาไทย ส่วนใหญ่จะจะปลูกแตงกวาไทยเนาะ จะปลูกผักไทยมากกว่าผักของที่นี่จ้ะ นี่ แตงกวาแตงร้านบ้านเราอะทุกคน นี่ แตงร้านจ้ะ มีอยู่หลายลูกอยู่จ้ะทุกคน เหมือนมะระเหมือนกัน มะระจอยก็มีอยู่เนี่ย ด้านหลังจอยเนี่ย หนึ่งลูก สองลูก สามลูกประมาณนี้ แต่ผักอย่างอื่นมันจะไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยโตแล้วจ้ะทุกคน เพราะอากาศมันเริ่มเย็นมันจะมันก็จะเริ่มไม่โตจ้ะ มะเขือไอเนี่ยจอยย้ายมาไว้ในนี้เพราะว่ามันเป็นมะเขือที่จอยชอบไง มะเขือเปราะหยาดทิพย์ทุกคน แล้วกลางคืนมันมีน้ำค้าง มี มีหมอก มีน้ำค้างอาจจะอากาศเย็น จอยกลัวมันจะ ตาย มันก็คงจะตายแล้วแต่เนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะอากาศจะมา กลางวันจะอยู่ที่สิบสาม สิบสาม สิบสอง สิบสามองศา กลางคืนก็อาจจะหกเจ็ดองศาอย่างเงี้ยผักจะไม่เริ่มโตแล้วเพื่อนๆนะมันจะหยุดการเจริญเติบโต จอยก็เห็นมันติดลูกที่ขนาดนี้แต่มันจะไม่โตแล้วนะไม่รู้เพราะว่าปีก่อนอ่ะมันก็ขนาดนี้แหละมันก็ไม่ได้กินเนี่ยมันก็ติดอย่างเงี้ยจากทุกคนนะเนี่ยติดลูกอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วมันก็หนาวมามันก็หยุดการเจริญเติบโต จอยเสียดายมากแต่ถ้าเขาขนาดนี้ละ เอาเข้าไปในบ้านก็ไม่โตจ้ะนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบธรรมชาติไม่ใช่ มันไปอยู่ในบ้านมันไม่ได้อากาศแบบธรรมชาติอะทุกคน นะ จอยเคยเอาไปไว้ในบ้านอยู่ แต่มันไม่โต ไปทีนี้เดี๋ยวจะไปหาเก็บผักอย่างอื่นมั่งนี่จ้ะผักจอย เดี๋ยวจอยจะให้ดูโซนตรงนี้มะเขือเทศนี่ก็โอ้ย มะเขือเทศนี่ก็โอ้ยมางาม มางามอะไรตอนที่แบบว่าเข้าหน้าหนาวจอยไม่เข้าใจมัน เนี่ย มะเขือเทศอะ ของที่นี่แหละ เนี่ย ดกมากทุกคนนู่นนะ ดกดก เออมันมาดกอะไรช่วงที่แบบเข้าหน้าหนาว ไม่ชอบอะไรอากาศช่วงเข้าหน้าหนาวไม่เข้าใจ ต้นนี้คือแบบดกคักดกแน่ นี่ มันดกทุกกิ่งอะต้นเนี้ย อืม มันดกอะไรตอนนี้ก็ไม่เข้าใจมัน เบื่อกับสภาพดินฟ้าอากาศมากเลยอันนี้จอยก็ว่านี่ดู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 นี่นี่เห็นไหมนี่กองกันอุปุอยู่นี่เห็นไหม สนุกสนานเขาเลย เออ สนุกสนานเลย สนุกสนานไม่ช่วยไม่ช่วยปลูกหรอกมาช่วยกินนี่กัด ทุกอัน แบ่งไว้ให้เรากินมั่งก็ไม่เคยมีเห็นไหมเนี่ย เก็บไปเถอะ ถ้าอยู่ยังไงมันก็ไม่ได้กินน่ะ นั่นนะกำลังกำลังกินอยู่เห็นไหมนี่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  มันกำลังมากิน <laughs> เก็บก่อนมัน ได้กินไม่ถึงสิสามลูก ปีนี้ ที่เก็บไปกินก่อนหน้านั้นนะจ๊ะทุกคน นี่ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้จ้ะพอได้กิน นะอันนี้ที่เก็บมาทำไมน้องจอยเก็บมาอันนี้มันแก่แล้วจ้ะนะ เราจะดูรู้เลยจ้ะมันแก่ มันแก่ลูกแรกๆมันแก่ นี่เดี๋ยวจอยจะเก็บมะเขือเทศไปด้วย ทุกคน นี่มะเขือเทศจ้ะที่ปลูก พันธุ์เดียวกับพันธุ์ที่ว่าจอยถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี่แหละจ้ะนี่ มีอะไรก็เก็บไป ดกเหมือนกันจ้ะมันดกช่วงที่แบบหน้าหนาว จอยอาจจะ ย้ายเข้าไปไว้ในบ้านผักกินเฮา มาดูในนี้กันจ้ะ ในนี้ก็จะเก็บลูกนี้ นี่ลูกนี้ อันนี้มันเห็นมันแก่ก็ มันเริ่มแบบ กินได้ละ แล้วก็ ลูกนี้ ลูกนี้ค่ะ นี่ก็มันหายไปไหน อันนี้ยัง อันนี้ก็แก่ละ พอเห็นมันมันไอ้นี่ก่อนมันมันโตก่อนชาวบ้านเขาไงทุกคน โอ้ยเนาะ เราใช้กรรไกรตัดเอา นี่ มะเขือยาวก็จะตัดเอาเหมือนกันจ้ะ มันเริ่มต้นมันเริ่มจะ ไม่สดใสละ ลูกได้แค่นี้ อันนี้ก็เริ่มติดลูก ลูกจะได้กินหรือเปล่าเราจะเก็บกะเพราไปด้วยทุกคน พริกเดี๋ยวจะเก็บพริกไปด้วย เก็บพริก ไปด้วย เอาไปผัดใส่ไอ้นี่จ้ะทุกคน ใส่ เนื้อใส่หมูก็ว่ากันไป เนื้อผัดพริกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ ใส่ตะกร้าจ้ะทีนี้ ได้เยอะอยู่จ้ะวันนี้ พริกเนี้ยยังเก็บไม่ได้จ้ะ เก็บเสร็จละในนี้จอยก็จะเหลือนี่จ้ะอันนี้ อันนี้เก็บไปเลยโตละ ลูกนี้โอ้ย ลูกนี้โตแล้วจ้ะนะเนี่ย เก็บไป ได้เยอะอยู่นะคะวันนี้กระตร้าหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่ไม่โตเต็มที่ค่ะ นี่ยังไม่โตเต็มที่นะ นี่ก็ยังไม่โตเต็มที่ นี่ก็ยังไม่โตเต็มที่จ้ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บรอบหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลูกนี้งามลูกนี้คงจะไม่ได้กินจ้ะ อย่างที่บอกลูกนี้ก็เหมือนกัน ส่วนพริกก็ ก็เยอะอยู่จ้ะแต่เป็นพริกเขียวนะทุกคนนะ มันคงจะแดงไม่ทันจ้ะเพราะมันเริ่มเข้าหน้าหนาวละ มันก็จะได้กินพริกเขียวแทนพริกแดง ต้นนี้มีอยู่สี่ลูก นี่จ้ะสี่ลูก อันนี้ก็ยังเดี๋ยวดูสิ ยังจะเอาไว้ก่อน อันนี้ก็ยังนะเพื่อนๆนะดูก้นมัน อันเนี้ยได้กินแค่ลูกเดียวอ่ะ กำลังติดนี่คงจะไม่ได้กินคงจะไม่รอด ส่วนมะเขือยาวก็ได้กินลูกหนึ่งจ้ะเพราะว่าอันนั้นยังเล็กอยู่ อันนี้ก็คงไม่ได้กิน นี่จ้ะบรรดาพริก บรรดาพริกที่ว่า อยู่ในบ้านผักนะคะ นี่ บ้านจอยเขาชอบกินพริกแดงมากกว่าพริกไอ้นี่จ้ะพริกเขียว นะพริกแดงจะใช้นิยมใช้พริกแดงมากกว่า นี่อย่างเงี้ย นี่ อันนี้คือพริกจ้ะ คือที่เห็นเขียวๆนี่คือลูกเขาเยอะกว่าใบนะทุกคน นี่ก็พริกคล้ายๆพริกกะเหรี่ยง อันนี้ก็นี่จ้ะ ใบ ยี่หร่า เราจะเก็บไปเอาไปผัดกะเพรา ให้พี่แอนดี้สักหน่อยทุกคน มะเขือต้นนี้ที่แรกก็อยู่ข้างนอกจอยย้ายเข้ามาข้างในจ้ะเพราะว่าเห็นเขากำลังติดติดลูกติดดอกเงี้ย มันหนาวแล้วจ้ะทุกคนเอ้ยอากาศ ถึงอยู่ในบ้านผักอุโมงค์ก็ก็หนาวจ้ะนะบ้านผักกินเฮาก็หนาวคือเก่าอากาศมันเย็นมันเหมือนน้ำแข็งอะทุกคนถ้าเย็นมา ไม่เป็นไรจ้ะ ดีกว่าเราไม่ปลูก เราชอบทำอะไรก็ทำไปเลยจ้ะซื้อกินบางคนบอกซื้อกินจะง่ายกว่ามันง่ายอยู่จ้ะนะมันง่ายอยู่ ใครชอบซื้อกินก็ซื้อจ้ะใครชอบปลูกก็ปลูกไป นะเพื่อนๆเนาะเอาที่เราสะดวก เนี่ยถ้ามันแดงนะโอ้จะได้กินเยอะเลยแหละ หอมมากเลยทุกคน นี่แหละมีมะเขือเปาะนี่แหละที่เป็นนางเอกของจอยตัวนี้อยู่ในนี้กับพริก เพราะอากาศมันหนาวละ อากาศมันเริ่มเย็นเนี่ยต้นนี้แหละนางเอก ไม่ไม่จอยจะไม่เด็ดใบเขาออกแล้วนะทุกคนเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นให้มันไว้คุมพวกน้ำค้าง เพราะก่อนนี่จอยเด็ดใบออกอยู่จ้ะนี่จ้ะผักที่ได้อันนี้ก็ได้ไปกำหนึ่ง แล้วก็จะมีพวกมะเขือพวกพริกพวกมะระแต่มะเขือนี่จะเยอะจ้ะรอบนี้ เสียดายจ้ะ ก็ใส่ถุง มันจะเหี่ยวไม่ใช่อะไรหรอกผักอย่างเงี้ย บวบฝรั่ง หลงเหลือจากอะไรนะพวกตัวทากจ้ะทุกคน อันนี้ก็ จะมี พริก มะระแล้วก็ มะเขือจ้ะ อันนี้มะเขือยาวมะเขือจอยก็จะใส่กับมะเขือไปจ้ะพริกก็นี่ในนี้ นะลวก สามีจอยเขาชอบกินจ้ะ เอาไปทำไอ้ เนื้อผัดพริกจ้ะจ้ะหมูผัดพริกเนื้อผัดพริกพี่อันที่ชอบ บางท่านบอกให้จอยเอาเอาไปทำน้ำพริกหนุ่มถ้ามันนิดเดียวแค่นี้จอยจะไม่เอาไปทำแต่ถ้าเยอะๆจอยก็จะแบ่งทำเพราะกินไม่ทันเนาะแต่ส่วนใหญ่จอยไม่ค่อยกินชอบกินน้ำพริกหนุ่มเพื่อนๆถ้าว่าพริกเยอะจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรจอยก็จะทำเก็บเอาไว้อยู่แต่ว่าถ้ามีขนาดเนี้ย นะจอยจะเลือกทำเมนูที่สามีกินได้ด้วย กินด้วยได้อะจ้ะนี่นี่ทุกคน มะเขือ ได้เยอะอยู่นะคะ มะเขือ มะเขือเปราะ มะเขือตอแหล มะเขือลายกบ มะเขือยาว อย่างละนิดอย่างละหน่อยปีนี้ ทุกปีจอยปลูกกับเพื่อนๆ จอยจะเก็บประมาณสอง สองสามรอบจ้ะ ปีหนึ่งจอยจะเก็บประมาณสามรอบ นะ ทุกปีที่จอยปลูกอะจ้ะ มีปีเนี้ย ได้เก็บแค่ พูดง่ายๆสองรอบ เพราะมันยังเหลืออยู่ใช่ไหมล่ะ ก็คงจะได้ประมาณนี้แหละ มาเก็บอีกรอบก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ ก็ถือว่า เออเราก็ไม่ได้แบบว่าปลูกแบบ เสียแรงเปล่านะ เสียแรงเสียค่าลงทุนไปเปล่าๆอ่ะจ้ะ เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าจะกินหมดเหรอน้องจอยปลูกเอ่อเยอะขนาดนี้ไม่ต้องห่วงจ้ะเพราะคนชอบกินมะเขือ จอยสามารถเก็บใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้กินช่วง หน้าหนาวได้จ้ะ เมนูเยอะในในหัวสมองจอยเมนูเยอะมากทุกคน นะปลูกที่จอยเห็นจอยปลูกปลูกนี่จอยรู้อยู่จ้ะว่าจอยจะ อ่ะถนอมอาหารยังไงถนอมผักยังไงจ้ะทุกคนนี่ ยังยังแค่นี้แหละจ้ะทุกคน ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย